โอ้โห ใครอยู่ข้างล่างจะไม่มีโอกาสได้เห็น อย่างที่ครูแม่ใหญ่ได้เห็นเพราะครูแม่ใหญ่นั่งข้างบน ดูไปปลื้มไปดูไปปลื้มไปโอ้โห โห พอจวนตะวันชิงพลบ รายต่อระหว่างกลางวันกลางคืนมาจากไหนก็ไม่ทราบมากันเยอะแยะเลยโอ้โห มาได้ยังไงเนี่ยเพราะเขาไม่ค่อยจะให้มากันมากันได้เออเอาแต่งชุดขาวๆด้วยเออ เมื่อวานนี้ชุดขาวๆนี่ เต็มบุญยสถานในลานธรรมเลยสาธุ สาธุสาธุ แปลว่าเราได้ให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมของชาวพุทธกันแล้ว เราได้ชื่อว่า เป็นต้นบุญต้นแบบได้สถาปนาแบบอย่างดีๆให้เกิดขึ้นกับชาวพุทธ และชาวโลกแล้ว เราอยู่ในสายตาสวรรค์ตลอดเลย สวรรค์ได้เล็งแลดูเราด้วยความ ปลื้มปิติยินดี